ได้เวลารู้ฟ้าทันฝนสวัสดีวันพฤหัสครับพ่อพ่อแม่แม่โอ้โหฝนฟ้ากระหน่ำมาแบบไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับ <laughs> แต่ผมจะพามาดูอะไรน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะครับเป็นการเต้นประชันกันของคุณเพสองคนนี้แบบเต้นแบบเย้ยฟ้าท้าก้อนเมฆกันไปเลยนะครับนี่นะฮะฝ่ายนี้ที่ใส่หมวกนี่นะครับเป็นพ่อค้ารถพุ่มพวงส่วนคุณพี่เสื้อส้มส้มนี้นะไม่ใช่ส้มนี้เออเป็นพ่อค้าขายโจ๊กแม่พอมาเจอกันปั๊บมัน spark ยังไงก็ไม่รู้โอ้โหเต้นกันสุดฤทธิ์สุดเด็ดจริงๆครับ
รัวกล้ากล้ากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึง
โอ้โหโอ้โหเริ่มที่พ่อค้าร้านโจ๊กกันก่อนเลยนะครับถึงแม้ว่าร้านจะใหญ่โอ้แต่เอวดูสิครับพ่อพ่อแม่แม่พลิ้วมากโอ้ยจากนั้นส่งต่อให้กับพ่อค้ารถพุ่มพวงดูจะเก๊ๆกังๆหน่อยเนาะเออแต่งัดลีลาออกมาโอ้โห สุดพลังเช่นเดียวกันเลยนะครับแม่ถือว่าเป็นการสร้างความสุขยามเช้าแบบนี้เห็นแล้วยิ้มออกเห็นแล้วสดใสกันเลยทีเดียวนะครับแม่ฝนฟ้าบ้านเราในช่วงนี้เนี่ยนะครับเอายังต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเนี่ยโอ้โหฝนตกช่วงบ่ายยันค่ำนู่นนะครับพอตกสักบ่ายสองเอาละเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับดังนั้นไฮไลท์อากาศในวันนี้จับตาเป็นพิเศษนะครับช่วงบ่ายสามโมงทั้งภาคเหนือโอ้โหโอกาสฝนตกได้ที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาแต่พอเย็นป้าบหกโมงเย็นเนาะแดดลมลมตกเนาะอุตรดิตถ์ในพื้นที่อำเภอลับแลอำเภอเมืองอำเภอตรอนเตรียมรับมือกับฝนตกด้วยนะครับทีนี้ซีกตะวันตกไล่มาเลยตั้งแต่จังหวัดตากที่อำเภอเมืองวังเจ้ากาญจนบุรีราชบุรีในพื้นที่อำเภอเมืองปากท่อวัดเพลง แถวแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนาะเออโซนนั้นเนี่ยนะครับสี่โมงเย็นเตรียมความพร้อมรับมือให้ดีด้วยนะครับแต่วันนี้จับตาเป็นพิเศษในพื้นที่ทางภาคกลางสี่โมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับใครอยู่ที่สุโขทัยกำแพงเพชรอุทัยธานีโอ้มีฝนตกได้อย่างแน่นอนเชื่อพงสิครับแต่พอหกโมงเย็นป๊าบนี่ที่พิษณุโลกนครสวรรค์เพชรบูรณ์สิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยเหมือนกันนะครับอยู่ทางอีสานตกไหมล่ะเออตกสิครับ <laughs> เพราะว่าแม่โอ้ยตกไม่เหลือวันนี้ตกทั่วฟ้าเมืองไทยแต่เบากว่า สองสาม วันก่อนหน้านี้หน่อยนะครับฝนมาตอนบ่ายสามโมงเหมือนกันแถวแถวขอนแก่นที่อำเภอชุมแพเวียงเก่าสีชมพูอุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยมีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยเหมือนกันเย็นๆถามว่าตกที่ไหน ตกครับพ่อพ่อแม่แม่อีสานใต้เนาะแถวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษในพื้นที่อำเภอเมืองพายุน้ำเกลี้ยงยโสธรอุบลราชธานีก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยเหมือนกันค่ำๆหน่อยสักสามทุ่มสี่ทุ่มกินข้าวกินปลาเสร็จเออจะเข้านอนแม่อย่าลืมปิดไฟนะเออประหยัดไฟครับไฟแพงแม่แต่ระวังฝนกันด้วยนะครับแถวแถวมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับทีนี้ทางภาคตะวันออกโอ้โหฝนจะมาเร็วหน่อยเนาะอยู่ริมทะเลเที่ยงวันปุ๊บครึ้มละเออเริ่มตกลงมาแล้วนะครับแถวแถวชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับแต่พอสี่โมงเย็นปุ๊บฝนลามขึ้นมาที่ฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วนะครับอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนาะโอ้สักบ่ายสองโมงปุ๊บโอ้ฝนเริ่มครึ้มมาแล้วโอ้เมฆเริ่มก่อตัวมืดมาแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสฝนตกได้ช่วงเย็นๆรวมถึงในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองอำเภอสามโคกนนทบุรีในพื้นที่อำเภอเมืองและปากเกร็ดนะครับนนทบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครที่อำเภอเมืองและกระทุ่มแบนรวมถึงที่สมุทรปราการด้วยนะครับอยู่ทางใต้ครับพ่อพ่อแม่แม่สี่ห้าโมงเย็นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็จังหวัดสงขลามีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ฮะโอ้โหก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะจริงอะไรจริงนะครับปีนี้โอ้โหฝนมากเนาะโอ้บ้านพงเนี่ยก็น้ำท่วมที่พิจิตรนะครับบ้านพ่อพ่อแม่แม่เป็นยังไงกันบ้างโอ้น้ำท่วมน้ำหลากกันหรือเปล่าที่เห็นอยู่นี่นะครับถนนมิตรภาพที่ขอนแก่นโอ้โหดูฮะท่วมไม่เหลือจริงๆพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาไม่ต้องพูดถึงน้ำล้นตลิ่งเก้งนะแต่เอาเป็นว่าวันนี้นะเป็นต้นไปนับไปพรุ่งนี้มะรืนนี้รวมสามวันฝนจะลดลงให้ได้ตากผ้าแห้งกันหน่อยเนาะใครจะซักผ้าซักผ่อนกันนะครับรีบเลยแต่พอเสาร์อาทิตย์นี้ฝนหนักจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหให้ได้พักหายใจหายคอกันนิดหนึ่งนะครับเออแต่พออากาศขึ้นมาทีไรโอ้ยมันชวนง่วงทุกทีเลยนะครับหาว่าเอาไว้ใช้กับง่วงห่วงอะเอาไว้ใช้กับเธอเอ๊ะแต่ต้นเหตุของความหาวและห่วงเนี่ยต้องไปพิจารณาทุกสมุทัยนิโรธมรรคด้วยหรือเปล่าเนาะที่นี่ รู้ฟ้าทันฝนตะวันโดงกับพงทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด